ครับพี่
อยู่ลูกอะไรครับลูก
รู้อะไรนะ
ลูกพลับครับ
ครับนะ
ลูกพลับเต็มต้นเลย
ตามผมมาครับพี่ลูก
โอ
อ่าวันนี้มาเที่ยวส้วนลูกพลับใช่ไหมคร
ย
วันนี้อยู่เรียนนะไม่รู้ตก
ับ โอ้ย แม่เพิ่งเคยเห็นลูกพลับบนต้นครับป้าป้าเคยเห็นไหมป้าป้าก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ยายชอบไหมเนี่ย
ชอบมากเลย
แม่ครับ
ชอบมากเลย
มีลูกนี้ตกด้วยนะ
เอออย่าไปเก็บลูกเดี๋ยวก่อนลูกพลับบนต้น
ก็มีแมงมุมอยู่ในนี้
อ๋อ
เปเปอร์
นี่นะครับแม่เอ็น
เพราะมันต้องบด
สวยมากๆเลย
แม่ค่ะ
เต็มต้นเลยนะกินจังเลย
ก็มีเต็นท์ด้วยนะครับ
ให้ฝาดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเต้นกันตามผมมาครับ
ปะปาน
ชอบไหมครับ
ทุกคนครับ
แม่ไม่เคยเห็นลูกพลับบนต้น
อันนี้มีเต็นท์ด้วยนะครับ
มีเต็นท์ด้วยเหรอครับ
ไหนตามผมมาสิ ตามผมมาครับ นี่ตามผมมาครับ
ไหนเต็นท์ลูกไม่ใช่เต็นท์
นี่เปล่า
ไม่ใช่เต็นท์ลูกมันไปเขาเป็นที่เก็บของเฉย
อ๋อผมลืมครับผมขอโทษนะครับ
โอเค โอเคครับไปเปอร์จบละ
โอเคตอนนี้คลิปที่สองนะครับบ๊ายบายเดี๋ยว
แล้วพบกันใหม่ครับ
เดี๋ยวคลิปที่สามจะมานะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ